อยากกินหยังมื้อนี้ ลาบเป็ดได้
ทำไม เชฟอม มือ เอาออกไหม น้อยๆ นี่ไหม
ว้าว มันบ่มีทาง
นี่ครับ วันนี้มาอยู่กับเชฟอึ่มนะครับ นี่ เอามือซอยซอย เชฟอม
ซอยตอนบางๆ
มันเขินละตัดนิ้วเจ้าของซะเด้อ
ข้างๆ คือผู้ช่วย ข้างๆ
อันนี้ผู้อ่อนอัวนี่ฮะ เป็นเตอร์นี่เอ็ดหยังอันนี้ฮะ
บางยาวๆ เด้อ
ดูครับฝีมือเขาครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ โอ้โห การลงมีดนะครับ ดูนะครับ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับเชฟ
อย่ามาถ่ายตัว
ฮะ วันนี้เราจะทำเมนูอะไร บอกมา
ก้อยเป็ด ก้อยเป็ด
เอ็ดหยัง วันนี้เราจะทำก้อยเป็ดนะครับ
ได้เลยเดี๋ยว
ได้ปะ ได้ปะ ได้ปะ
เจ้าสายเด้อ
ได้ปะ ได้ปะ
กินแล้วเราให้เจ้าสายซิมมาเนี่ย
บัดนี้กระดูกเนี่ยเอาไปใส่บัดนี้ ฮะ ต้ม
เฮ้ย อย่ามาใกล้
ดูฝีมือครับ การเลาะ เฮ็ดกลางนานะครับ มื้อนี้ แล้วเข้า เลี้ยงเป็ด ว้า ฝีมือขนาด เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆ นะครับ จนตอนตัดนิ้วโป้เจ้าของ
โอ้ สิพาเขาไปหาหมอเว้ย
ผู้ใดคนดัง ยกมือขึ้นดู จักโลนี่ เป็ดนี่ ครับผม เบิ่งตีนนี่ มักอยู่ตีนนี่ ฮะ มักตีนเนี่ย
จะปิ๊บไปแล้วแต่อยากตีนเนี่ยบอกปิ๊บไปแล้ว
นี่นะครับ จากนี้ก็คือหั่นแล้วก็คั่วครับ คั่วให้สุกนะครับ โดยรวนให้สุกครึ่งๆ บ่
โอ้ย สุกแล้ว
สุกทั้งเบิด <laughs> ดูหน้าเชฟครับ นี่ อันนั้นได้สาที่ปิ้งได้สาปิ้งนี่คือปิ้งธรรมดา กินเลยเหรอ
ปิ้งโรยเกลือ
ปิ้งโรยเกลือ อันนี้เด้ อันนี้เอาไว้ถ้าก้อย
เออ
ก้อยเป็ด
ก้อย
อันไหนผู้ช่วยเชฟมาได้ไหม ผู้ช่วยเชฟ ผู้ช่วยเชฟ มาไหม อันนี้เด้ ไอ้ยังนี่ผู้ช่วยเชฟนี่ เอาไว้ต้มนะครับนี่ เอาไว้ต้มสูตรน้ำ ฮะ ปิ้งเหรอนี่ เอาแล้วต้ม
บ่ได้ต้มนะ
บ่ได้ต้มเหรอ โอ้ ปิ้งมาดิ โอ้ เนื้อปิ้งนี่ครับ เชฟคน
รอให้มันเย็นรอให้มันเย็น
แล้ว เอา ร้อยมันเย็น
ลวนเสร็จแล้วก็มาให้มันเย็น
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ เชฟ ข้าวไหม้ข้าวคั่ว
คั่ว
บักพริก ก็คือมีน้อยฮะน้ำปลา หมักนาวโยนลงมาแบบนั้นเลยเหรอโอ้โห นะจัดครับ นี่ครับโอ้โห ดูฝีมือกันซอย หมักนาวนะครับของเชฟนี่ เอาเม็ดออกเอาเม็ดออก นี่ครับโอ้โห เป็นมืออาชีพมากเลยนะครับ นี่ครับเอามาแล้วครึ่งลูก บีบครับโอ้โห น้ำ เยิ้มเชียว
น้ำลายสอเลยน้ำลายสอเลย
น้ำมะนาวเยิ้มเชียวนะครับ บังหน้าผากบังหน้าผาก
เห็นแล้วความอร่อยดูที่หน้าผากเลย
เรื่องต่อหมากเพิ่มหมากต่อหมากพอแล้ว
น้ำอยู่ในหน้าผากอะอย่าย้อยลงมาเด้อ โอ้ นี่ครับ
ตรงตาเจ็บอยู่เนาะ
บะส้มให้มันรู้ไป ครับกำลังเอาเม็ดออกนะครับอย่าสั่นไหมเฮ้ย มันต้องคือสั่นเนี่ย
อยากใส่ส้มหลายอะไรวะ
อ่ะ ซิมเบิงใส่แค่หมักนาวนี่ก็ซิมแล้วเหรอเป็นจังไดรสชาติ
เปรี้ยวบ่เปรี้ยว
ฮะ นัวขนาดเหรอ
เปรี้ยวไม่ถึงเปรี้ยวไม่ถึง
นัวหมักนาว
เปรี้ยวบ่ถึงเปรี้ยวบ่ถึง
แซ่บอยู่ ยังบ่ถึงยังบ่ถึงครับ
ผงชูรสก็ไม่ใส่ซะว่าเหรอ
ทดสอบ โอ้รุ่นนี้บ่ใส่ผงชูรสรุ่นนี้
แค่ใส่มังนาว แค่ใส่มังนาวยังพากัน
ความแซ่บนี่ เป็นอะไร
บ่ต้มละ
ดูที่หน้าผากเลย
โอ้ยส้มเลย
ยังบ่ส้มยังบ่ส้มเอาอีก
ครับความอร่อยดูที่หน้าผากเลยนะครับ
แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวเบิ่งน้ำ
อันนี้คือผงชูรสเนี่ยหยอดลงเนี่ยโอ้ย
อยากนักไม่ทางเค็ม
ได้ยินบ่ทันบ่ทันบ่จินก็ได้รู้แล้วโอ้
มัน ลูกที่สองครับ
แล้วบ่ทันเลย
มะนาวลูกที่สองบีบลงไป
เฮ็ด2 โลเลย
ว่ายันสาม
นี่ตรงนี้
3 โลพอ
ฮอดจ้ะนี่ฮะ
โอ้
แต่บาลูก็เงินนี่
มันสร้างกันแต่เนื้อมันก็บ่ฮอดแล้ว
สร้างเอาแต่เนื้อตัวมันเป็นสิสร้างเอากระดูกเนาะ
รุ่นนั้นมัน3 โลแล้วเป็ด
เจียวแต่เนื้ออย่างเดียว
โอ้หน่วยที่สองบ่มีน้ำเหรอ
เดี๋ยวจะมิดลงไหลแม่เห
ป่า เป็นแต่แซ่บขนาดเรากินเม็ดมะนาว
อ่ะพอวะ
โอ้อีเดียว
โอ้ยตีนบักนี่น้อยนะ เฮ้ย
บาดบันโหลดเมาเหล้าแล้วก้อยโต
นะบอกไงเอาบอกไงเอา
เอาบอกหน่อย โอ้ย อันนี้นะครับหลังจากนี่นะเพื่อใส่ผักเพชรแล้วก็ใส่ข้าวคั่วไปหนึ่งถุงนะครับนี่ก็คนไปก่อนนะครับเมื่อกี้ลืมถ่าย โอ้ยเว้าไปตั้งนาน
เค็มเค็มมาหรือยังเค็มมาหรือยัง
เนี่ยผส มไปแล้ว อ่ะเค็มไป
เค็มมาหรือยัง
มัน
เอาลงอยู่บ่
ยัง
บ่ สุบเจ้าซิมมันไม่เค็มมาหรือยัง
อ่ะซิมก่อนซิม
นี่โอเคแล้ว
นี่เบิดลายก่อนอันนั้นอีกแล้วนี่
ยังบ่มีเค็มบ่
ยังไม่ได้ใส่
มันยังบ่มีที่ใส่
ใส่น้ำปลาไปครับ
เอาอีกฟ้า
โอเค
ลูกกิน
พูดอ่ะ อันนี้มีลูกโดด
ใส่น้ำปลา
เอาอีกเอาลงหัวมัน แม่เราใส่
ติบเข้าเบอร์นี่
โอ้ยใจเย็นนะไม่เหรครั้งนี้ก็ได้ พูดอ่ะ
เมื่อวานนี้บ่เห็นฟ้าให้เลยนะ หมู่เขาเล่งนะบริษัทเมื่อวานนี้
ครับใส่ไอ หอม กับผักชี
เราพูดกันเนาะเราพูดกันเนาะแต่
ไม่หรอ
เนื้อพูขึ้น
ยอม
โอ้มากินเลยโอมหลาย
แล้วเนื้อพูขึ้นแล้ว
มา
อย่างฮะ
มือนะ
ขึ้นไปทางเทิงพูด
ซิมกันไหมเฮ้ย
เอาซิมเอา
ยัน
มันท่ากินอยู่
กายอย่างมึง
ซิมเนาะ ข้าวจวดแล้วเอาใส่ไม้เบี้ยนไปเพื่อก่อน
คักอยู่คักอยู่ เป็นยังไง
ทางนี้อิ่มแล้ว
นะฮะ คักวะเอาชูนิ้วชูนิ้ว คักอยู่
ไง
ยังบ่ส้มเนาะ
โอ้อม
เพราะว่ายังบ่ส้มหมักนาวเบิดล่ะ
เอาลงต่ำๆนะอม
น้ำไปเลย
โอเคครับ นี่คือเมนูวันนี้นะครับลาบ ก้อยเป็ด หน้าตาวันนี้โอ้โหแซ่บแซ่บแซ่บ ยกนิ้วให้เชฟอึมนะครับเมืองแต่หน้าเลยเชฟเลยเด้อสุดยอด นี่เครื่องเคียงลูกโดด
จักบ่จักแม่บ่ฮู้จักบ้านเลย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เขาที่กินข้าว ไปมึงยังไปเบิ่งมันยังมึงไป
มาหาหยัง
อย่าถ่ายหลายพอแล้วเอาขา
เปิดฝาครับอ้าว บอกเด้อ
มันต้องคู่กัน
บอกเด้อบอกเด้อบอกเด้อ
อีก
อีกที
พอ
พอดูเนื้อ โอ้โหกินน้ำก่อนเนี่ยนะน้ำมะพร้าว เป็นจังไดเป็นจังไดเป็นจังได
ขาดนะ
ฮะ หวานหวานครับเป็นตะกินข้าวแซ่บเนาะ ใส่อะไรเป็นรสชาติเป็นจังไดเอาไปเบิ่งมือนะเบิ่งมือนะเบิ่งมือนะเบิ่งมือไหม สุดยอด